ก็ขอสวัสดีครับทุกท่านครับ วันนี้ก็ เป็นอีกคลิปนะครับผมที่ผมจะมาอัปเดตนะครับ ว่าผมได้ทำกิจกรรมอะไรไว้บ้างนะครับ บริเวณตรงนี้ก็จะเป็น ผมทำน้ำหมักไว้นะครับผมน้ำหมักเศษอาหารนะครับ ผักผลไม้รวมนะครับผม เพื่อว่าจะหมักเป็นเชื้อจุลินทรีย์นะครับ เพื่อไปลด ต้นไม้นะครับผม แล้วก็เอาไว้ทำ พวกราดน้ำหมัก สำหรับหมักใบไม้นะครับ ตรงส่วนนี้นะครับ ก็จะเป็นเศษอาหารที่เราเหลือจากการรับประทานแต่ละวันนะฮะเราก็จะปีนจะเป็นพวกหยวกกล้วยนะที่ ตัดมาหั่นสับนะครับ มาหมักไว้นะครับผม ตรงนี้ก็จะเป็นอ้อยคั้นน้ำนะครับ อ้อยแดงนะครับ ไม่ทราบว่าเป็นพันธุ์อะไรนะ แต่ส่วนนี้ก็จะเป็นอ้อยคั้นน้ำสุพรรณนะครับ ห้าสิบนะครับ ที่ผมเอามาปลูกไว้ เพื่อขยายพันธุ์เพื่อเอาไว้บริโภคนะครับผม ก็ ต้นไม้ ก็ โตไปพอสมควรนะครับ แต่ช่วงนี้ก็ค่อนข้างจะแห้งแล้งก็รดน้ำทุกวันนะครับผม เพราะอ้อยคั้นน้ำรู้สึกว่าจะ มีความทนน้อยกว่าอ้อยที่เขาป้อนโรงงานนะครับ อ้อยน้ำตาลนะฮะ อ้อยอ้อยนี่จะเป็นอ้อยที่ ค่อนข้างที่จะ ต้องการน้ำมากเหมือนกันนะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็น แปลงปลูกผักนะครับ ผมก็ปล่อยแล้วนะครับ ผมก็ไม่ได้รดน้ำแล้วนะฮะ เพราะว่าอากาศช่วงร้อนรดน้ำก็คือผักก็ไม่ค่อยจะจะสวยนะครับผมก็เลย ลดการประหยัดน้ำไปในตัวก็ ปล่อยทิ้งไว้ก่อนนะครับ มาดูตรงส่วนนี้นะครับ จะเป็น กองหญ้านะครับ ที่ผมหมัก ไว้เป็น ปุ๋ยดินนะครับ หรือว่าดินดินปลูกต้นไม้นะครับผม ผมก็จะเอานำหญ้าในส่วนที่เป็น ที่หญ้าที่ถางที่ที่ที่สวนนี้นะครับ ผมก็ เอามากองสุมไว้นะครับ แล้วก็ใช้น้ำหมักจุลินทรีย์ที่ผมหมักไว้นะครับเศษอาหารนะครับผม ก็มาราดนะครับ แล้วก็ ใช้น้ำลดไล่ความชื้นให้มันมีความชื้นตลอดเวลานะครับ คือลดทุกวันนะครับผม วันละครั้งนะครับ นี่ครับบริเวณตรงนี้นะครับผม หญ้าที่เรา ถางไว้นะครับ ก็มาเอาเป็นประโยชน์ก็คือเอามาทำเป็นดินปลูกต้นไม้หรือว่าเป็นปุ๋ยนะครับ ผมก็จะใส่มูลวัวนะครับเออมูล มูลพืชนะครับเมื่อมูลสัตว์นะครับ ผมก็จะเป็น มูลขี้ไก่แล้วก็ขี้ควายนะครับผม ตรงส่วนนี้นะฮะ เพราะเมื่อมีความชื้นก็จะมีเชื้อรานะครับ เชื้อราจุลินทรีย์ก็จะทำงานนะครับผม แต่ถ้าความชื้นไม่ถึงก็เชื้อราก็อาจจะยังไม่เดินนะครับ เพราะเพิ่งทำได้ไม่กี่วันนะครับผม ก็เดี๋ยวมาดูตรงที่ว่า ตรงจุดที่มันมีเชื้อราที่มันมีความชื้น พอดีนะครับ เมื่อมีความชื้นพอดีก็มันก็จะเกิด ราขาวนะครับ หรือว่าจุลินทรีย์นั่นเองครับ มันจะช่วยให้จุลินทรีย์ ราขาวตรงนี้ก็จะช่วย ย่อยวัชพืชนะครับผม นี่ครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ นี่ครับ จะเห็นเป็นราขาวนะครับผม ถ้ามีความชื้นพอเหมาะนะฮะ คือเชื้อจุลินทรีย์นี้มันจะไม่ชอบน้ำที่เป็นน้ำแฉะนะครับ แล้วก็ คือถ้ามันแห้งไม่มีน้ำไม่มีความชื้นเลยก็เชื้อราก็จะไม่เกิดนะครับ มันก็จะต้องมีความชื้นอยู่ตลอดเวลานะครับผม เมื่อมีความชื้นแล้วจุลินทรีย์ขาวก็จะเริ่มทำงานนะครับ ก็จะเริ่ม ย่อยสลายวัชพืชนะครับ และตรงส่วนนี้ก็จะช่วย ทำให้พืชย่อยสลายได้เร็วขึ้นนะครับ แล้วก็จะมีพวกปลวกไอ้ ปลวกก็มาช่วยด้วยนะครับ ตรงพื้นข้างล่างจะมีปลวกนะครับ ก็ มาช่วยทำมาทำรังนะครับ มากินใบมุงใบไม้รากไม้ตรงนี้นะครับ ผมกิ่งไม้นะฮะทำให้การย่อยสลายเร็วขึ้นนะครับ นี่ครับผมเห็นไหมฮะ ที่จะเป็นเชื้อราขาวนี่ครับผมนี่คือจุลินทรีย์นะครับ ไอตัวนี้จะเป็นตัวย่อยสลายวัชพืชนะครับผม คือเราสามารถที่จะทำ ปุ๋ยหรือว่าปุ๋ยลดปุ๋ยลดต้นปุ๋ยต้นไม้นะฮะปุ๋ยใส่ต้นไม้ได้นะครับ โดยที่เราไม่ต้องไปซื้อนะครับผมก็ ทำเป็นดินปลูกต้นไม้ได้นะครับ ตรงส่วนนี้ถ้าเราเห็นคุณค่าเราก็สามารถที่จะ แปรรูปได้นะครับผมก็คือสามารถที่จะทำเป็นปุ๋ย ปุ๋ยใบไม้นะครับผม ปุ๋ยดินเพาะต้นไม้เนี่ยสามารถที่จะนำไปขายได้นะครับ ต่อยอดได้อีกทีนะครับผม บริเวณตรงนี้ผมก็เริ่มมาทำอิฐดินต่อนะครับ หลังจากที่แกลบหมดนะครับ ก็ได้สั่งแกลบมาเพิ่มนะครับผม ผมก็ทำการแช่ดินไว้นะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงที่ แกลบค่อนข้างที่หายากนะครับ เพราะตรงนี้ไม่ว่าจะเป็นแกลบฟางมมีแต่คนแย่งซื้อกันนะครับผม เพราะว่ามันมีมูลค่าเดี๋ยวนี้มันไม่ใช่ว่าขอกัน เขาไม่ได้ให้กันฟรีๆเดี๋ยวนี้ครับฟางแกลบก็ต้องซื้อนะครับ แกลบตอนนี้ก็ ไม่ค่อยมีแล้วนะครับผมก็คนก็ เอาไปใช้เยอะนะครับ ตัวนี้ที่ผมปักชำไว้นะครับ ต้นหม่อนมันก็เริ่มให้ผลผลิตนะฮะก็เริ่ม มีรากเดินมีใบออกแล้วนะครับค่อนข้างที่จะชำง่ายนะครับต้นหม่อนนี้ ต้นแม่ของเขาไม่มีลูกนะครับแต่หลังจากที่ผมเอากิ่งมาชำนี่มันรู้สึกว่าจะมีเม็ดมีลูกออกมานะครับ ต้นชะอมชำก็ไม่รอดนะครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวต้องชำใหม่นะครับ แต่ความจริงชะอมชำไม่ยากนะครับผม แต่ผมไม่รู้ว่ามันเป็นเพราะอะไรนะเดี๋ยวผมต้องชำแก้มือใหม่อีกทีหนึ่งนะครับ นี่เป็นไม้ประดับนะครับไม้รั้วนะฮะ แล้วก็ ต้นเชอรี่ผมทดลองทำชำอยู่นี้ก็ ไม่รู้จะได้ผลหรือเปล่าใบค่อนข้างที่จะร่วงนะครับ อันนี้ก็เพาะ พริกเม็ดพริกนะครับผม สังเกตว่าการที่เราการที่ผมปักชำ ควบแน่นอย่างนี้ครับก็คือเอาเอาถุงมาครอบนะครับ ค่อนข้างที่จะได้ผลดีนะครับผมก็คือแต่ไม่ยังไม่ทราบว่ารากจะออกดีไหมนะครับแต่ว่าใบมันเขียวตลอดนะครับผม ใบจะไม่ร่วงเหี่ยวเหมือนเหมือนเราไม่ได้ครอบตอนที่ไม่ได้ครอบถุงคือตอนกิ่งแล้วมาปักชำก็คือว่า ใบมันแห้งร่วงนะครับ ตอนนี้จะเป็นเมล็ดมะกรูดนะครับเนี่ยเริ่มงอกแล้วนะครับผม นี่ครับ ชาวบ้านเขาไม่ค่อยปลูกกันครับ ต้นมะกรูดส่วนใหญ่จะเป็นต้นมะนาวก็จะมีกันทั่วนะฮะแต่ต้นมะกรูดไม่ค่อยมีกันนะครับ บริเวณคนข้างๆบ้านก็จะ นี่ครับมามาเอาที่สวนนะครับต้นมะกรูดใบมะกรูดเนี่ยเราทำไปทำอาหารนะครับ เห็นแค่เวลาเราครอบถุงแล้วคือค่อนข้างที่จะใบเขียวนะครับใบไม่เหี่ยวแห้งนะครับ เปอร์เซ็นต์ที่รากจะออกค่อนข้างที่จะสูงผมว่านะครับ เดี๋ยวต้องรอประมาณอีกเดือนหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเรามาดูอีกทีหนึ่ง นี่ครับ ใบยังเขียวอยู่เลยนะครับผม ผมคิดว่าน่าจะโอเคนะครับ ถ้าใช้ไอ้เทคนิคนี้นะครับผม คือเราไม่ได้ตอนกิ่งนะครับเราใช้การปักชำเอาคือการควบแน่นนะฮะ นี่ ถ้าถ้าเรากิ่งมาปักเฉยๆนี่คือให้รดน้ำนะฮะ ตลอดแต่ใบมันร่วงนะครับผม ผมกลัวว่าน่าจะไม่ได้ผลนะรากจะไม่ติดนะฮะ ชะอมก็ครั้งแรกที่ผมชำก็ก็ยังก็ยัง ไม่รู้จะได้ผลหรือเปล่าอาจจะมันใบมันต้นมันเหี่ยวนะครับต้นมันแห้งนะครับผม ตัวนี้ก็ ใส่ถุงเหมือนกันนะครับผมครอบถุงเหมือนกันแต่ถุงมันรั่วนะครับใบก็เลยอากาศเข้าไปได้นะครับ ใบก็เลยแห้งนะครับคาดว่ามัน น่าจะรากไม่ออกนะครับผมเดี๋ยวต้องรอดูอีกเดือนหนึ่งครับผม ต่างกันเยอะนะครับ ถ้าเราควบแน่นคือไม่ให้อากาศมันเข้าเนี่ยคือใบมันจะเขียวตลอดนะครับผม เพราะใบตัวนี้มันจะสะท้อนแสงนะครับแล้วเพื่อเพื่อไป ขยายรากอีกทีนะครับ เพราะเราใช้วิธีการปักชำนะครับควบแน่นนะครับไม่ได้ไปตอนกิ่งนะครับ คือเราใช้ตัดกิ่งแล้วก็มาปักชำอีกทีนะครับ เห็นไหมครับ ใบยังเขียวอยู่เลยนะครับผมนี่ฮะ ผมว่าเปอร์เซ็นต์รากที่มันจะออกค่อนข้างที่จะสูงนะครับผม นี่เป็นต้นต้นมะกรูดนะครับผม ผมว่าบริเวณรอบผมก็จะพรม น้ำด้วยหน่อยนะครับเพื่อให้มีความชื้นนะครับ เพราะอากาศมันร้อนมากนะครับผมช่วงนี้นะครับ นี่ครับ เลี้ยงความชื้นไว้นะครับ ผมก็จะใช้ ทรายหินนะครับดินกลบรอบหมดเลยครับไม่ให้อากาศมันเข้านะครับ ไอ้ตรงนี้ถุงมันขาดนะครับผมก็เอามาเอาอย่างมัดไว้นะครับไม่ให้อากาศมันเข้านะครับ นี่การทดลองนะครับผมว่า หลังจากที่ดูคลิปเขาคนอื่นมาทำทำกันนะครับผมก็เลยมาทำเองดูนะครับ เรียนรู้ไปนะครับผมทดลองไปนะฮะ นี่ครับก็หมักใบไม้ไปด้วย ทำดินปลูกต้นไม้นะครับต้นไม้กระถางดีมากนะครับใบไม้พวกนี้นะครับ ผมก็เอาใบต้นบอนมาปลูกในกระถางนะครับผม อันนี้เป็นไข่หอยเชอรี่นะครับ มาเพาะเอามา เลี้ยงไว้ก่อนนะครับอนุบาลไว้ก่อนนะครับผมให้บอก เพราะว่าอยู่ในสระคือนกมันจิกกินหมดเลยครับไม่เหลือนะครับผม บอน <laughs> ทดลองอยู่ยังเหี่ยวอยู่นะฮะแต่ต้นเล็กไม่เป็นไรนะครับผมก็ยังสดชื่นอยู่นะครับ นี่ครับ เพราะบอนเขาชอบน้ำนะครับผม ผมเอาไปตั้งไว้ข้างนอกมันก็เลยเหี่ยวนะครับเลยก็เลยย้ายมาไว้ในกระถางต่อนะครับเอาไว้ในบ่อต่อนะครับ นี่ครับผม ผักตาลปัตรนะฮะก็เอามาปลูกไว้ เดี๋ยวตรงนี้ผมพามาดูนะครับ ต้นไม้ที่น่าสนใจอีกต้นก็คือ ต้น ผักติ้วนะครับผม นี่ครับ ใบไม้คล้ายๆเหมือนใบก้ามปูเหมือนกันนะครับ ใบมัน เพราะเป็นต้นไม้ตระกูลถั่วนะครับ ที่เขาบอกว่าถ้าเป็นต้นไม้ตระกูลถั่วนี้ไนโตรเจนจะสูงนะครับ ให้ธาตุอาหารสูงสำหรับต้นไม้นะครับ นี่ครับใบไม้จะร่วงเต็มเลยนะครับผมเนี่ยฝักมันนะครับ นี่ฮะ คือยอดอ่อนกินได้นะครับผม ทำอาหารได้นะครับเป็นสมุนไพรนะครับผม ก็สรรพคุณก็ลองไปหาดูนะครับ นี่สวนป่าตากานะครับต้นไม้เขาร่มรื่นมาเป็นสวนป่านะครับผมเป็นร้านกาแฟนะครับ อยู่ในชุมชนชนบทนะครับผม ก็จะมีรถเก๋งเข้ามาเยอะเหมือนกันนะฮะ นี่ครับผมใบไม้นะฮะ ถ้าเราเห็นคุณค่าตรงนี้เราก็สามารถที่จะเอาไปใช้ประโยชน์ได้เลยครับเรามาทำ ดินปลูกต้นไม้ได้นะครับใบไม้ที่เราเอาไปหมักนะครับผมเนี่ยฮะ เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูนะครับไปเก็บใบก้ามปูนะครับที่เขา หรือว่าต้นจามจุรีนะครับหรือว่าใบก้ามหรือต้นก้ามปูนะคือต้นเดียวกันนะครับผม หรือต้นสามฉามันมีอยู่สามชื่อนะฮะเขาเรียกกันนะฮะ แต่แถวบ้านผมก็จะเรียกต้นจามจุรีนะครับผม แต่เวลาเขาเอาไปเอาไปทำปุ๋ย ใบไม้ขายเขาเรียกชื่อว่า ใบก้ามปูนะครับผมเนี่ย ผมก็จะเก็บเมล็ดมา มาขยายพันธุ์นะครับมาขยายเมล็ดพันธุ์ต้นกล้านะครับ ทดลองดูนะครับผม เพราะว่ากระแสตอบรับดีมากนะครับ เพราะว่าใบใบใบไม้ใบก้ามปูนี่ขายได้นะครับ เขานิยมไปทำ ดินปลูกต้นไม้นะครับผมเนี่ย ถ้าเรามีไอเดียเรา มีช่องทางนะครับเราสามารถที่จะเก็บใบไม้พวกนี้นะครับผมขายได้นะครับผม นี่ฮะผมก็จะเนี่ยฝักมันนะครับผม ผมว่าจะเก็บฝักไปนะครับคนแถวนี้เขาไม่เห็นคุณค่านะครับเขา คือเขาอาจจะไม่รู้ประโยชน์ก็ได้นะครับผม ก็เลยไม่ได้สนใจนะที่ผมก็คือทดลองนะครับว่าจะ เอาใบมันไปทำ ใบปรุงดินนะครับผมคือไปทำ ปุ๋ยใบไม้นะครับ ปุ๋ยใบก้ามปูนะครับ เพราะว่าที่ผมเห็นเขาสังเกตเขาที่เขาเห็นขายกันเขาทำขายกันถุงกระสอบละสี่สิบบาทนะครับผมก็สร้างรายได้ได้อีกทีนะครับ เนี่ย เห็นบางคนนี่เขาปลูกเป็น เป็นไร่ๆนะครับผมเนี่ย ใบก้ามปูแล้วเขาก็กวาดแต่ใบไม้ขายอย่างเดียวนะครับผมนี่ฮะ ถ้าเรามารู้จักคุณค่าของมันเราก็สามารถที่จะ สร้างรายได้จาก ใบไม้เหล่านี้นะครับผมเนี่ยเพราะว่า ใบก้ามปูเนี่ยฮะหรือใบต้นจามจุรีเนี่ยคือมันให้ ธาตุอาหารในดินให้กับต้นไม้สูงนะครับคือมีไนโตรเจนสูงนั่นเองนะครับผม เพราะเวลาเราไปทำ ดินปลูกต้นไม้เป็นใบไม้หมักนะฮะ ที่มันจะกลายเป็นดินนะครับผมก็มันมันย่อยสลายง่ายกว่า กิ่งไม้นะครับผม เนี่ย ผมก็ เก็บหมดนะครับผมใบไม้ลองลอง เนี่ยลองไปหมัก ทำดินปลูกต้นไม้ดูนะครับ ถ้าเรามีเยอะเราก็ถ้ามีไอเดียความคิดสร้างสรรค์เราก็สามารถที่จะต่อยอดเอาไปขายได้นะครับเนี่ยผมก็ โอ้โหได้มา กระสอบเลยนะครับผมเนี่ยฮะ แค่ต้นเดียวนะนี่เก็บไม่หมดนะครับผมเนี่ยฮะ ใบยังร่วงเยอะอีกข้างล่างก็ยังไม่ได้เก็บนะครับผมเนี่ย นี่ครับ ถ้าเรามองเห็นไอเดียเราก็สามารถที่จะเห็นประโยชน์ ต้นไม้เหล่านี้ได้นะครับ เพราะว่าผมเห็นในออนไลน์ก็ เมล็ดมันก็ขายได้นะครับผมเมล็ดใบก้ามปูต้นต้นจามจุรีนี่คือขายได้นะครับผม ตรงนี้ก็จะมาเก็บหอยนะครับ ที่สระไปทำอาหารดูนะครับ ก็ไม่รู้ว่าหอยจะได้เยอะหรือเปล่านะครับผมต้องต้องดำลงไปในน้ำนะครับผม นี่ครับมันก็จะมี หอยนี่ก็คือไข่หอยนี่ก็คือ มดมัน จิกกินนะครับผม เพราะเราต้องเอาไปเพาะ อนุบาลเองแล้วนะครับถ้าว่าตรงนี้คือนกจิกไม่เหลือนะครับผม นี่ครับ ไข่หอยนะฮะหอยเชอรี่นะครับผม เดี๋ยวผมก็จะลงไป งมหอยนะครับ เพื่อว่าจะเอามาทำอาหารมื้อเย็นนะครับผม นี่ครับหอย ที่เก็บจากสระมานะครับ ก็เราจะมาทำอาหารมื้อเย็นนะครับ
นึกว่าว่านะ
นี่ครับ ผัดเผ็ดหอยนะครับ น่ากินมากเลยนะครับผม เมนูมื้อเย็นก็ ผักผลไม้ก็ได้มาจากสวนนะครับผม นี่ครับก็จะมี เอ่อ ชะอมนะครับแล้วก็ผักหวานป่านะครับผม ก็มาทำอาหารมื้อเย็นนะครับ ประหยัดไปอีกมื้อนะครับผม